เครื่องทามิยานะครับรถทามิยานี่เดินเบานิ่งแล้วนะ ถ้าเราวิ่งแล้วนะฮะแล้วน้ำมันออกเป็นสายอย่างนี้นะ เราไม่จำเป็นต้องไปรินมันนะก็ใช้กันยาวๆนะครับแต่ถ้าใช้ในโตต่ำๆเนี่ยแน่นอนนะครับ เราต้องรินมันช่วยเพราะรถมันเกียร์เดียวนะฮะ โอกาสหลวมใสๆมีเยอะนะหลวมใสๆนะฮะ หลวมใสๆหมายถึงว่ามองดูแล้วไม่เป็นอะไรแต่หลวมครับ สมัยผมเล่นรถใหม่ๆก็เจอมาแล้วนะ นะเดินเบานิ่งแล้วนะ เดี๋ยวเดินเบาให้หมดถังไปเลยนะฮะ แต่รถเก่ารถใหม่เราก็ทำให้ได้หมดนะฮะจัดให้ฮะ ความร้อนมาพอประมาณนะครับยังแต่งได้นะฮะ เวลาสตาร์ทก็เพิ่มคันเร่งนิดนึงนะ นี้เดินเบาแต่อย่างเงี้ยคือเครื่องมันเริ่มเริ่มร้อนแล้วคือมันเบาสโลได้ แต่ถ้ามันเครื่องเย็นๆเนี่ยมันอาจจะดับแต่อาจจะต้องเอา idle ขึ้นเพิ่มเข้าไปนิดหนึ่งนะครับ เครื่องที่ดีมันต้องเบาแล้วไม่ดับนะฮะคือเบาในที่นี้หมายถึงเบาเยอะๆนะฮะเบามากๆ อันนี้ที่มันเร่งขึ้นเองเพราะว่ามันไม่ได้ยึดกับอะไรนะฮะ เครื่องธรรมยาจริงๆแล้วก็เป็นเครื่องที่ดีนะฮะ และค่อนข้างจะรอบจัดด้วยนะฮะเครื่องเขาทุกตัวเลยนะฮะ ทีแรกก็กะว่าจะเพิ่มลูกสูบไปแต่นี่ด้วยเหตุผลประการ หลายๆทั้งปวงก็คือ มันไม่ค่อยแน่นเท่าที่ควรนะฮะ ก็อย่าเอาไปเลย นี่ขอให้ใช้น้ำมันดีๆอย่างเดียวนะฮะก็ยาวครับ ใช้กันยาวๆนะฮะ วิ่งแล้วดูน้ำมันนะฮะน้ำมันออกเป็นทางนะฮะเออโอเคครับ เครื่องพวกนี้ระบายความร้อนเครื่องในเครื่องยนต์ในตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำมันนะครับ ไม่ได้ระบายความร้อนด้วยอากาศอย่างที่หลายๆคนเข้าใจนะครับ ค่อนข้างประหยัดน้ำมันดีนะฮะ เดี๋ยวมาดูตอนใกล้ๆน้ำมันหมดกันนะฮะ ถ้าเราจูนได้โอเคสมบูรณ์แบบนะฮะก็คือเครื่องมันก็จะฟ้องเราเองอะฮะ ของพวกนี้ไม่จำเป็นต้องให้ใครบอกนะฮะเราสามารถรู้ด้วยตัวเองได้นะครับ เพียงแต่เราหาน้ำมันใช้ที่มันดีๆนะฮะหล่อลื่น พอให้มันกินก็เหมือนรถน้ำมันเครื่องไม่ขาดนะฮะ น้ำมันเครื่องไม่ขาดมันก็ไม่พังครับน้ำมันเครื่องขาดยังไงมันก็พังฮะ เครื่องเทพเครื่องพ่อเทพยังไงก็พังฮะ ตัวจะหมดแล้วนะ อันนี้เครื่องมันตัวเปล่าจริงๆแล้วเราต้องให้มันเร่งแรงกว่านี้หน่อยนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามันตอนนี้เราสังเกตว่าเฟืองเนี่ยมันไม่คานกับอะไรนะ เดี๋ยวมันจะมีเฟืองอ่าเฟืองอีกตัวหนึ่งนะฮะแล้วก็ไปขับกับเฟืองอีกตัวหนึ่งนะฮะเป็นอ่าเป็นเฟืองทดนะฮะมันจะมีน้ำหนักขึ้นนะฮะเมื่อคลัตช์จับเรามีน้ำหนักขึ้นเราจะโล ขนาดนี้ไม่ได้เราก็ต้องอาจจะต้องเร่งรอบเพิ่มขึ้นมาอีกนะฮะ เพราะมันจะจะมีโหลดนะฮะตอนนี้ไม่มีโหลด แต่ถ้ามีโหลดแล้วเนี่ยอ่าเครื่องจะเนียนจะเนียนกว่านี้อีกครับ น้ำมันจะหมดแล้วนะ ที่อาจจะต้องคลิปยาวหน่อยเพราะว่าให้ให้ดูให้ตลอดเลยนะ ไม่มีตัดต่อ ปึ๊บนี่นะฮะถ้าอย่างนี้คือว่าจูนสมบูรณ์แบบนะฮะลองทำกันดูได้นะครับ จากร้านบอลอาพีโมดิฟายสนามหลวงสองและบางบอนนะครับ โอเค ตัวนี้จบนะฮะ